เพื่อจะเปิดทางให้กับจู๊ดเบลลิ่งแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่านะครับโอ้โห มีข่าวของลูก้าโมดริชมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับนักข่าวคนหนึ่งได้บอกว่าโมดริชตอนนี้ครับจะอำลาเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับโอ้โหหมดสัญญาพอดีเลยมาฟังกันหน่อยครับน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับข่าวนี้นักข่าวอย่างโคเซ่มานูเอลโมเรโนครับนักข่าวคนสเปนคนนี้ได้ทวิตเตอร์เมื่อคืนนี้นะครับบอกว่าลูก้าโมดริชครับอาจจะไม่ขยายสัญญากับเรอัลมาดริดและก็เขาเนี่ยเตรียมอำลาในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับต้องมาตามกันแล้วครับว่าอนาคตของโมดริชจะเป็นยังไงต่อนะ เราต้องบอกว่าโมดริชคนนี้ครับย้ายจากไก่ไดทองสเปอร์เนี่ยมาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง ลงเล่นทุกรายการรวมกันแล้วเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเก้า เกมนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในเจ็ดนักเตะของเรอัลมาดริดครับที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และด้วยอายุอานาม สามสิบเจ็ด ปีครับจะไม่เกิดข้อสงสัยว่ามิดฟิลด์ชาวโครเอเชียอย่างลูก้าโมดริชคนนี้ครับจะเล่นให้กับเรอัลมาดริดต่อไปอีกหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับนักข่าวอย่างโคเซ่มานูเอลโมเรโนเนี่ยได้ทวิตเตอร์เลยครับบอกว่าลูก้าโมดริชเนี่ยจะไม่ขยายสัญญาอีกหนึ่งปีกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับและเขากำลังพิจารณาถึงการอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้เลย ต้องบอกว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มาตลอด สิบเอ็ด ปีครับในชุดของเรอัลมาดริดนะครับจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยห้าสมัยลาลิกาสเปนสามสมัยรวมไปถึงคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับมาดริดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับจู๊ดเบลลิ่งแฮมกับมิดฟิลด์ตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะที่คาดว่าจะมีค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรถ้าเกิดว่าจู๊ดเบลลิ่งแฮมครับมีการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะค่าตัวจะประมาณนี้เลยและถ้าหากว่าเรอัลมาดริดครับจะทุ่มทุนเพื่อเซ็นสัญญากับจู๊ดเบลลิ่งแฮมเนี่ยทางเรอัลมาดริดครับต้องยอมปล่อยโมดริชหรือว่าโทนี่โครสครับคนใดคนหนึ่งออกจากทีมไปนะถ้าต้องการจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับว้าวเราต้องมาตามข่าวนี้กันแล้วครับว่าอนาคตของลูก้าโมดริชตอนนี้จะเป็นยังไงต่อกับเรอัลมาดริดนะฮะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับหลังจบซัมเมอร์นี้ไปก็ต้องมาดูกันนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม